ชีวิตคนเรามันสั้น อยากทำอะไรก็ทำ อโหสิกรรมปลดบ่วงบาป อย่ายึดติดในกรรมเก่า หลายคนบนโลกนี้ ยังคงใช้ชีวิต แบบไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน จิตใจภายใน มัวแต่คิดถึงเรื่องราวเก่าๆ คิดถึงแต่เรื่องของอดีต เอาจิตไปผูกติดกับอดีตมากจนเกินไป จนทำให้ชีวิตในปัจจุบัน ไปไม่ถึงไหน หยุดอยู่กับที่ ชีวิตไม่ก้าวหน้า บางคนยึดติดกับเรื่องราวในอดีต เชื่อในเรื่องกรรมเก่า ว่าเคยทำโน่นทำนี่มา จึงหาวิธีแก้กรรม จากสำนักต่างๆ วันๆก็มัวแต่หาวิธี ที่จะหลุดพ้นบ่วงกรรมจากชาติที่แล้ว ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเรื่องของกรรมเก่านั้น เป็นเรื่องจริงหรือไม่ เพราะมีคนมาบอกว่า มีคนมาทักว่า ก็เชื่อเป็นตุเป็นตะ จนไม่ได้กินไม่ได้นอน คิดมากหวาดระแวงกลัวตาย กลัวเจ้ากรรมนายเวร กลัวไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง จนทำให้ชีวิตในปัจจุบัน ไปไม่ถึงไหนหยุดอยู่กับที่ สภาพร่างกายและจิตใจก็ย่ำแย่ตามไปด้วย เพราะมัวแต่ยึดติดในกรรมเก่า ที่ไม่รู้ว่าจริงหรือมโนกันแน่ เมื่อสภาพจิตมีปัญหาก็ย่อมส่งผลต่อระบบต่างๆในร่างกายทั้งหมด ซึ่งอาจทำให้ชีวิตย่ำแย่ลงกว่าเดิม กรรมก็คือการกระทำที่ผ่านมาแล้ว คือเรื่องของอดีตที่เรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว การที่เราเอาตัวเองไปผูกพัน ยึดติดกับอดีต ย่อมส่งผลไม่ดีต่อตัวเอง สิ่งที่ทำได้คือการอโหสิกรรม คือการสำนึกผิด ในสิ่งที่กระทำลงไป คิดซะว่าเป็นความผิดพลาด เป็นบทเรียนที่สอนชีวิต ให้เราไม่ทำผิดอีกต่อไปแล้ว จงตั้งใจเดินหน้า สร้างกรรมดีในอนาคต เราสามารถสร้างอนาคตใหม่คิดใหม่ได้เสมอ ปรับเปลี่ยนจิตและแนวคิดในชีวิตใหม่ หาเป้าหมายใหม่ๆ เพื่อให้ชีวิตเดินหน้าไปสู่หนทางที่ดีขึ้น เรื่องราวของอดีตนั้นจงลืมมันไปซะ อย่าเอาตัวเองไปยึดติด กับสิ่งที่แก้ไขอะไรไม่ได้อีกต่อไปแล้ว หนทางของชีวิตยังมีอีกยาวไกล หัดมองไกลๆ คิดถึงแต่เรื่องดีๆในอนาคต และดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต อดีตที่ผ่านมาก็จะไม่สามารถมาทำอะไรเราได้ หากเราไม่เชิญ ไม่เอาตัวเองไปยึดติดเกี่ยวข้องกับมัน ความสงบ สยบความวุ่นวาย ความสงบสยบความวุ่นวาย ผู้คนในยุคนี้ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องรวดเร็วฉับไว สิ่งต่างๆรอบตัว ก็มักจะมาไวไปไว เต็มไปด้วยความวุ่นวาย ยิ่งในเมืองใหญ่ๆที่มีคนอยู่กันมากมาย แย่งกันกินแย่งกันใช้ ไปไหนก็มีแต่คนเยอะวุ่นวายเต็มไปหมด จนแทบจะหาความเงียบสงบไม่ได้เลย ไม่ว่าในโลกภายนอกจะเป็นยังไง สับสนวุ่นวายแค่ไหน จงอย่าให้โลกภายในจิตของเราวุ่นวายตามโลกภายนอก จงทำจิตให้อยู่ในโหมดแห่งความสงบสุข จากก้นบึ้งของจิตใจ อย่านำพาเรื่องราวของโลกภายนอก มาทำให้จิตภายในว้าวุ่นสับสน อย่านำพาเรื่องลบๆ พลังลบๆ พลังแห่งความว้าวุ่นทั้งหลาย นำออกจากจิตใจไปให้หมด ให้เหลือแต่จิตอันบริสุทธิ์สดใส และเงียบสงบสุข เพราะจิตก็เหมือนเป็นบ้านของเรา อย่าเอาของไม่ดีหรือคนไม่ดีเข้ามาในบ้าน และจงเก็บกวาด ทำความสะอาดบ้านบ่อยๆ ขยะอะไรที่มันรก ก็เก็บกวาดลบทิ้งให้หมด ตรงไหนที่ผุพัง เสียหาย ก็ซ่อมแซมปรับปรุง ดูดีดูใหม่อยู่เสมอ เมื่อจิตหรือบ้านของเราดี และสบายก็จะมีความสุขสงบร่มเย็น ไม่มีพลังลบๆ หรือความวุ่นวายจากภายนอก มารบกวนคนในบ้าน จิตเราก็พลอยมีความสุขสงบไปด้วย เมื่อจิตเป็นสุขและสงบ ก็จะทำให้เกิดปัญญา และเกิดไอเดียใหม่ๆ นอกจากนั้น ยังสามารถจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดียิ่งขึ้น เหตุนี้เองที่ทำให้คนนั่งสมาธินั้นเกิดปัญญา และนำปัญญามาแก้ไขปัญหาต่างๆ เพื่อที่จะนำพาจิตและกายไปพบกับความสุขสงบมากขึ้น ความสุขสงบนั้น เราไม่ต้องไปไขว่คว้าหาที่ไหน แต่อยู่ที่ตัวเราเป็นผู้กำหนด สิ่งต่างๆอย่าลืมว่า ตัวเราบ้านเราจิตเรา จงชะล้างให้ใสสะอาด และน่าอยู่เสมอ โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน แม้แต่คำพูดของคน บนโลกกลมๆใบนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนไม่แน่นอนอะไรที่คิดว่าใช่ คิดว่าชัวร์ บางครั้งก็กลายเป็นเรื่องตรงข้ามก็ได้ เปรียบดังเช่นคำพูดของผู้คนวันนี้ พูดอย่างนี้อีกเดือนหนึ่งก็พูดอีกอย่าง เอาแน่เอานอนก็ไม่ได้ เมื่อกาลเวลาผ่านไป ความคิดความอ่านก็เปลี่ยนแปลงตามไปด้วย ยกตัวอย่าง คำพูดของหมอบางคน ตอนแรกบอกรักษาได้ เดี๋ยวก็หาย สักพักก็จะยัดเยียดให้ตรวจนั่นนี่ ยัดเยียดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมาให้ ทั้งๆที่ตอนแรกก็แข็งแรงดี คำพูดของคุณหมอเป็นสิ่งสำคัญ เพราะสามารถสร้างกำลังกายกำลังใจให้กับคนไข้ และสามารถทำให้คนไข้หมดหวังสิ้นหวัง หมดกำลังใจในชีวิตได้เช่นกัน คนไปรักษาก็เหมือนโดนสะกดจิต หมอบอกอะไรผิดก็ยอมรับ และเชื่อว่าเป็นไปตามนั้น ทั้งๆที่ไปตรวจอีกโรงพยาบาล กลับบอกว่าสุขภาพดีไม่เป็นอะไร บางคนมารักษาเองที่บ้านกลับหายดี ไม่ต้องผ่าตัดใดๆ ก็มีชีวิตอยู่ได้อีกนาน ผิดกับบางคนที่ไปตรวจโรคบ่อยๆ จนเป็นโรคขึ้นมาจริงๆ ต้องเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยๆ กินยาเป็นว่าเล่น รักษาไปจนแก่ก็ไม่หายขาดสักที การไม่มีโรคนั้น ย่อมเป็นลาภอันประเสริฐ ถ้าไม่อยากต้องไปหาหมอบ่อยๆ ก็ควรดูแลสุขภาพร่างกาย และสุขภาพจิตใจให้ดี ออกกำลังกายเป็นประจำ ทานอาหารให้ดี พักผ่อนให้เพียงพอ และคิดบวกอารมณ์แจ่มใสอยู่เสมอ ไม่เครียด หมั่นเติมพลังโดยวิธีธรรมชาติ อย่าดึงดูดพลังลบสิ่งลบๆเข้าตัว อย่าไปเชื่อคำคนอื่นง่ายๆ ร่างกายเราเรารู้ตัว และรู้จักตัวเองดีที่สุด ฝึกทำพลังบวกบ่อยๆ ชีวิตก็จะห่างไกลโลก และไม่โดนใครสะกดจิตอีกแล้ว พูดถึงการให้อภัย การให้อภัยที่แท้จริงทำอย่างไร คนเรามักจะให้อภัยเมื่อมีใครทำผิด ทำสิ่งไม่ดีกับเรา หรือแม้การกระทำ การให้อภัยตัวเองเมื่อเราทำอะไรผิดพลาดลงไป โลกนี้ไม่มีใครสมบูรณ์แบบไปซะทุกเรื่อง การทำผิดพลาด การเข้าใจผิด การเดินทางผิดและการหลงผิด จึงเป็นเรื่องธรรมดาที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนบนโลกนี้ การให้อภัยจึงเป็นทางออกที่ดีที่สุด ที่สามารถเยียวยารักษาจิตใจเราและฝ่ายตรงข้ามให้รู้สึกดีขึ้น ช่วยคลายปมปัญหาในใจ ไม่ให้คั่งค้างใหญ่โต แต่การให้อภัยที่พูดแค่ลมปาก หรือเพียงแค่คิดในใจเฉยๆนั้น มันไม่ใช่การให้อภัยที่แท้จริง การให้อภัยที่แท้จริงนั้น ควรเป็นการให้อภัยที่กลั่นออกมาจากหัวใจจริงๆ ให้อภัยด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์จริงๆ ไม่ใช่การให้อภัย เพียงแค่ลมปากแต่ภายในจิตใจ ยังคงรู้สึกเจ็บแค้น หรือยังโกรธเคืองอยู่ การให้อภัยแบบนี้จะไม่ได้ผลกับจิตใจของเรา ยังไม่สามารถปลดปล่อยความคิดลบพลังลบได้อย่างหมดจด มันไม่ใช่เรื่องยากเลย หากเราหมั่นฝึกจิตให้อภัยอยู่เสมอ ฝึกให้อภัยจากก้นบึ้งของหัวใจจริงๆ ความรู้สึกที่เราได้รับหลังจากนั้น จะเป็นความสุขอันแท้จริง เหมือนเราได้ปลดปล่อยคลายปมต่างๆที่ค้างคาในจิตใจ เหมือนจิตเราไม่ได้ติดใจค้างคาเรื่องใดๆอีกต่อไป และไม่ได้รู้สึกเจ็บแค้นโกรธเคืองอีกต่อไป ความสุขที่จะเกิดขึ้นภายในใจนี่แหละ คือการให้อภัยที่แท้จริง